ครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ
สวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาร่วมงานเป็น guest เนาะของงาน fan meet ซิทคอมของน้องมีนครับผม
พูดถึงงาน fan meet นิดนึงแต่ละคน รับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่ะของแซมมี่ก่อน
โอ้ก็รับบทเป็นแซมมี่เลยค่ะก็เป็นเพื่อนมีเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันสามคนนะคะตั้งแต่สมัยเด็กค่ะแล้วก็ตัวเราอ่ะเป็นสาววายชอบจิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ้นจิ้นมีนจนจนมีนอ่ะได้มาเป็นนักแสดง
ครับ นักแสดงแล้วก็มีคู่จิ้น
ซีรีส์วายมีคู่จิ้นเราก็แบบยิ่งหนักยิ่งอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่า ใช่ ครับ ของเราก็รับบทเป็นสุดยอดเหมือนกันครับ เป็นเพื่อนแซมมี่ที่คอยห้ามความจิ้นความคลั่งความบ้าของแซมมี่ที่มันเกินเบอร์อะไรเงี้ยครับ เพราะมีเป็นเพื่อนอ่ะใช่ไหมจะมาจิ้นมาคลั่งอะไรแบบเอ้ยนี่เพื่อนอะไรเงี้ยก็
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่สน
ห้ามตลอดเรื่องห้ามปราม เป็น character เหมือนในในในชีวิตนี่แหละครับ ห้ามความบ้าผู้ชายของแซมมี่
โอเค แล้วตอนนี้เตรียมความพร้อมเวิร์กช็อปอะไรกันไป
ถือว่าหนักเนาะ หนักจริงๆ คือไม่คิดว่า ซิทคอมจะหนักขนาดนี้ เอางี้ก่อน
ใช่
แล้วก็พอซิทคอมหนักอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ต้องเวิร์กช็อปกันหนักเลย คือเป็นบทเรียนคลาส acting ที่ ไม่เคยเรียนมาก่อน เอางี้ดีกว่า
ใช่
ใช่ ก็คือเป็นแบบ in deep ซิทคอมเลยหนักเลย
ค่ะ
จริง
ถึงแม้ชีวิตจะแบบตลกสนุก
แต่อันเนี้ย
ใน life อยู่แล้ว
หินอยู่
ใช่ มันไม่ มันต้องชัด ต้องใหญ่ ต้องคม ต้องแบบ คือหนักกว่าซีรีส์ที่เราเคยเล่นมาจริงๆอะครับ
เยอะ
จะเป็นมี switch part เนาะ
มีมีค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็น part ของน้องมีอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็คือจะเป็น part ที่เป็น เอ่อ feel ละครเวทีด้วย เป็นซิทคอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลากหลายอารมณ์
มี แทบจะมีศาสตร์ทุกแขนงเลยดีกว่า
อืมใช่
ในโชว์โชว์นี้
ใช่ จะเป็น long คือวันจริงเนี่ยจะประมาณสองชั่วโมงเห็น
สองชั่วโมงครึ่งถึงบอก
ใช่สองชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น แล้วก็มีแบ่งเป็นหลาย part หลายอารมณ์ หลายความรู้สึก หลายสีสันให้ได้ชมกันครับผม
เพราะว่าทุกคนบ่นว่า
<laughs> หนูเองคือ
เป็นอุปสรรค
คือหนูอ่ะมันบางทีชอบลืมบทอ่ะ ลืมบทแล้วแบบงงงกับอะไรช่วงแรกๆอย่างเงี้ยเราจะงงว่าบางคนบางทีงงชื่อเพื่อนงงอะไรแบบอะไรวะเนี่ยอยากจะตีกับกระบาลตัวเองแบบว่าอะไรเนี่ย
อื ม เราก็รู้สึกว่าบทเป็นปัญหาสำหรับตัวเราด้วยครับ เพราะว่า เอ่อซิทคอม มันนึกบทไม่ได้ อย่างซีรีส์เนาะบางทีเรายัง take time ใช้ space ใช้จังหวะในการแบบหายใจในการนึกบทหรือ
improvise
improvise อะไรแต่ว่าซิทคอมเนี่ยคือ ถ้าเกิดเรานึกบท ความ smooth ของ feel ตลกที่ไต่ไต่กันขึ้นมา
มันต้องอยู่ในเนี้ยให้หมดแล้วอ่ะ
มันหายไปเลยคือมันต้องแม่นกว่าจริงๆ ในความรู้สึกเราเลยครับ แล้วก็อีเพื่อนคู่เล่นเนี่ยแหละครับทำให้เสียสมาธิประจำ
พูดถึงบังเอิญรักสองหน่อย
อ่าครับ
ถึงไหนแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ก็เกินห้าสิบ
น่าจะน่าจะเกินห้าสิบแล้วเนาะ
เกินห้าสิบแล้ว
คนที่หนักๆก็คือมีนแปลนแหละครับแต่ก็เราก็ ไปถ่ายไม่น้อยวันเหมือนกันอืมครับ ก็หนักแต่ว่าความรู้สึกของกองที่ได้ไปออกก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนบังเอิญรักหนึ่งเลยทุกคนก็แบบ เหมือนคิดถึงกันอยู่แล้วพอได้กลับมาเจอกันก็เป็น feel good เดิมๆเหมือนได้ remind ตอนบังเอิญรักหนึ่งอะไรเงี้ยคือคิดถึงจริงๆครับ
บอกว่าให้ถาม เขาให้ถามว่าสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อุ้ย ยังไงดี
ต้องแล้วไหมมึงยังไง
อุ้ยจะอ้วก แต่ก็ไม่แน่นะถ้าในวันไหนที่ไม่เหลือใครบนโลกใบนี้สองคนก็อาจจะแบบ
สุผอมลงแล้วสวยมากนะ
<laughs> มึงดูพุง เอาไหม
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
มึงกู กูสงสารมึงไม่เอาก็ได้เออเออ
เออจริง ไม่ได้เอาเป็นว่านะวันนี้มันยังไม่ได้ดีกว่า
ขาอ่อนเลย ขาอ่อน
เออ
บอกว่านะวันนี้แสดงว่าไม่ได้แสดงว่าต่อ
ไว้ไงไง
ไม่ก็ไม่รู้ไงแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะเอ้ย
มันไม่แน่เนาะมันไม่
<laughs> มันมันรู้หมดแล้วอ่ะจริงๆพี่คือแบบทุกเรื่องคือบางเรื่องคือไม่ต้องพูดก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นไง ไม่ต้องพูด
อุ้ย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 เนี่ยเนี่ยแค่อย่างเงี้ยกลิ่นปากยังไม่ผ่านแล้วหนึ่งอ่ะนึกออกปะนี่คือเล่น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 กันเล่นเล่นกัน
เอาคิดว่ากูปากเหม็นหมดเนอะ
เหม็นจริงครับไม่ใช่มุกด้วย
พี่
ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ไม่ได้เจอเรากันมาตั้งนานเลยปิดโควิดไปนานนืม
อ ม
โอ้โห
ครับก็ด้วยความที่ เราไม่ได้มีผลงานให้ออนในช่วงโควิดเนาะช่วงก่อนหน้านั้นเราเลย blank กันมาช่วงนี้ก็เริ่มกลับมามีผลงานมีงานเรื่อยๆครับก็ฝากติดตามทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังเฝ้ารอเฝ้าติดตามอยากเจอพวกเราอยากรอติดตามพวกเราเราได้อัปเดตมาตลอดเนาะจากทางโซเชียลอะไรเงี้ยก็
อ่ะอ่ะ
ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยังแบบอยากเห็นผลงานพวกเราแล้วก็รอติดตามผลงานพวกเราครับ
ค่ะเอ้า ค่ะก็ช่วงที่แบบโควิดไปก็เหมือนแมลงสาบโดนตัดหนวดอะพี่มันแบบ
แปลอะไรวะ
เฟ้งฟ้างมันแบบหาทางไปไม่ได้อะพี่
อ๋อเฟงฟาง
<laughs> มันงงๆอยู่แต่แค่ว่าแบบโอเคเหมือนก็รอเพราะว่าทุกคนก็ประสบปัญหาเดียวกันหมด
อื ม เดียวกันใช่
ใช่ ก็คือพอหลังจากแบบทุกอย่างสถานการณ์มันเริ่มแบบปลดล็อกมันเริ่มดีขึ้น
เนาะดีขึ้น
ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะ
อ่าใช่
ดูแบบอืมเริ่มด้วยแบบบังเอิญรักนี่ก็คือแบบถือว่าเป็นแบบ
อืม
happy อะเพราะว่าเป็น feel เดิมๆคนเดิมๆอะไรเงี้ยได้ร่วมงานกับคนเดิมๆก็
อ่าแล้วก็นอกจากซีรีส์ของพวกเราเนาะตอนนี้สตูดิโอวาบิสบิพวกเราก็ทำรายการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ ใน YouTube
ครับตอนนี้ก็ถ่ายเก็บสต็อกไปได้หลายหลาย อี พี แล้วแหละ
อ่า
ใช่ก็ติดตาม
แล้วก็แขกรับเชิญรับรองว่าแบบ
เด็ดดวงทุกคนครับก็เราติดตามได้ในสตูดิโอวาบิสบิ Channel ทาง YouTube ครับผม